เรามาถึงหาด หาดสอนะคะตอน เปลี่ยนที่กระทันหัน เรามาอยู่หาดสอแล้วพี่ดีเป็นไงบ้าง ลมเย็นไหมคะ โอ้อันนี้พ่อบัวนะคะที่หาดสอมีให้เล่นเยอะแยะเลยแล้วคนก็ไม่พลุกพล่าน น้องหิวน้องหิว ไปแล้วนะคะ ยังดูเด็กๆเล่น หาดที่นี่สวยอยู่มีอะไรให้เต็ม โอ้ยน้ำใสอยู่ น้ำใสอยู่ หรอ เรามาเล่นกันตอนเช้าใช่ไหม ไม่ร้อน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวลงมาเล่นใหม่ ชอบไหมคะ โอ้ยน้ำใส เนี่ย น้องยังไม่มา ไปดีนั่งสิ อ้ายหนาวไหมคะ เฮ้ยน้ำใส น้ำใสกว่าที่ เออ เฮ้ยน้ำนี่ใสมาก โอ้ล้อมรอบไปด้วยเขา คนก็น้อย กระโดดเลย เออ แม่คุณจับกิน อร่อยเค็มไหม เฮ้ย ว้าว ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสอกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ ตอนนี้กินนอนหนมใหญ่เลยนะคะ ทรายนุ่มมากอุ้ยทะเลสวยสีฟ้าอุ้ยพี่ได้เรือ เห็นเรือเปล่า โอ้
เรือเรือเรือ
น้ำใสมากเลย ว้าว เจ๊ขนมมาวางไว้ก่อน แหมทำขนมลงไปทะเล โอ้ยน้ำใสหูยิ่งเห็นอย่างแดดยิ่งใส เอาขนมวางไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เอาเจ๊ไปตักน้ำให้ นู่นเจ๊ไปตักน้ำให้เห็นไหมเจ๊มา อยู่นู่นนู่น อันนี้เจ๊ อันนี้นะเพชร อันนี้ตี นั่นไง มีดี นู่นนู่นเจ๊อยู่นู่น โอ้โอ้ มันจะถึงไหมนะน้ำอ่ะ หมดแล้วมั้ง <laughs> เอาเทใส่นี่ให้น้อง หมดยังน้ำอ่ะ มาถึง โอ้โหเหลือนิดเดียวเอง เทใส่นี่ดิ เอาไม่เทใส่กะละมังอันนี้อ่ะ
แม่นะขนมอ่ะ
ไปเอา โอ้ยหาดทรายขาวน้ำใส ว้าย ทำไมคะ แล้วใช่ไหมคะ ว้าวมาแล้ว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 ทะเลใสมาก แล้วแล้วแล้วขอวิ่งไปวิ่งไป เจ๊มา ว้าวดูน้ำ อ๋อน้ำใสมากเลย ว้าว อ่ะน้องลงมาน้องลงมาโอ้โห เฮ้ยเจ๊นั่งดินั่งนั่งนั่งให้น้องดู อ้าว เออนั่งกับน้องนะเจ๊ น้องนั่งกับเจ๊ นั่งเลยว้าวเย็น <laughs> น้าเพชร ตีไปไหน ตีไปไหน อันนี้ น้องไปคนเดียวแล้วอะ ไปเดินไปหาน้องกันเจ๊ปะ น้องไปหาพ่อ น้าเพชรอยู่ไหนเนี่ย เพชร มาเล่นกับน้องตรงนี้ ล้างมือแล้วเราไปเอาทรายกบน้ำเพชรเลย ขี่ขี่ขี่พายุนขี่ไปเลย ขี่เลย <laughs> เฮ้ยน้องนอนตาม <laughs> ว้าย เค็มปี <laughs> น้องเจ็บนะ หินเยอะ ไปไปเล่นกับเจ๊ไปเล่นกับเจ๊ น้ำเข้าปากน้อง <laughs> เจ๊นั่งเล่นกับเจ๊เออ แต่หินเยอะอยู่นะเนี่ย ไปไหน <laughs> เมื่อกี้เขาลงไปลึกๆน้ำทะเลเข้าหน้า พวกก็เล่นสิเราไม่เล่น พวกก็ลงไปสิ อ่าตอนนี้เรากำลังฝังล่างนะเพชรนะครับน้าเพชรจะไปด้วยดี <laughs>
อ้าว
เราช่วยเลยมีดิ เออเป็นปลาดาว ฝังเลยเอาไปดีช่วยฝังแล้วกบกบ มีดีฟังไหมมีดีเออ
ให้หมอใจดูนะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
อยากตายก็มา อยากเย็น
มันชื้นๆนะมันจะเย็นๆอ่ะ
เย็นๆหนักๆหนักๆเย็น
จับ
ใครอยากมาทำเหมือนเพชรมั่ง
อันนี้หัดต่อ เป็นไงบ้างความรู้สึกเย็นๆไหมครับ เย็น
ขยับไปไหนไม่ได้แล้ว
อาติเราช่วยแล้ว เออ
เอาแว่นมาเอาแว่นมา
ไม่ต้องอ่ะ ไม่ได้เอามาอยู่รถ ไม่ต้องใส่หรอกอยู่อย่างเงี้ยแหละ เอาแค่ตัวเออ
พี่บัวพอแล้ว
ยังยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่อัดวิดีโออยู่ ช่วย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  ใกล้เสร็จแล้วครับ
จะตาย
สบายไหมครับ
ตกแต่งด้วยหอยนี่นี่ทำนี้ นี่โอ้โหปลาหมึก นี่นะ อ่า
แค่นี้ก็จะตาย หายใจออก
ให้เราเพชรกินนม กินนมด้วยนะ
เอ๊ะน่ะสร้าง เออ นมเบลเลอร์เลย
เอ้ยมีกระจูเลยกระจูมันเริ่ม เอ๊ะนะ โอ้ โห
พี่ดีงง
ตัวใหญ่ปะล่ะ
พี่ดีงง มีดี
แล้วออก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ไม่กัด
ปิงอะไรไม่มี เดี๋ยวไม่ไปไม่
ทำไงอ่ะ
งงงง งงงง มีดีงง เอาแน่
ตายแล้วน้องเพชรตายแล้ว เอาออกได้ยัง
ไม่ตาย พ่อทำนะเพชรเหรอ
โอ้ยรังแกนะเพชรได้ไงอ่ะ แค่นี้ก็จะตายแล้วพี่บัว
อ๋อน้ำเพชรเหลือแต่หัว น้ำเพชรเหลือแต่หัวแล้ว ตัวหาย อย่างเท่อะ นี่ล่างนะครับ ล่างล่างพ่อบัวครับ พ่อกบตัวเอง
ไม่ไหนปลาหมึกอ่ะ
ไม่รู้ว่าปลาหมึกไว้ไหน
นี่นี่
พ่อให้พ่อเขาหลับคาทรายไปเลย อุ่นๆ อ้าวเฮ้ยฟังแล้วอ่ะ เออ เออ พ่อตายไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องเอามือถือวาง เหนื่อยไหมคะ สนุกไหมคะ ชอบมากเลยค่ะ มีเดมีเดครับ ทำอะไรอะ กินนมเหรอ ไป มาเอาใหม่ มาเอาใหม่ มาเอาใหม่เร็ว มา มาเอาใหม่ มาแม่เอาให้อะ เต๋ คุณมีเดอะ เร็ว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 เอ๊ะ อุ้ย เรียบเลย ขอบคุณครับ
แม่เดี๋ยวไปซื้อไม่ซื้อใช่ไหม ไม่ซื้อใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
แม่แบบแย่ด้วย
แบ่งเจ้ด้วย โอ้ยมีคุณยายใจดีให้ขนม <laughs> ขอบคุณค่ะไปดีสวัสดีค่ะสวยๆ <laughs> โหทะเลใสมากเลยอะ น้ำสีฟ้าเลยอะ
แดดออกแล้ว
ใช่เห็นสวยเลย ว้าว นี่ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง คะ
bye bye ทะเลหวัดดีหวัดดีทะเลก่อน
หนาว หนาวมาก <laughs> หนาวมากเลย วันนี้เราเล่นเกือบสองชั่วโมงเรามาตั้งแต่เช้าแล้ว ใช่ไหม ใช่ ใช่ <laughs> ดูหน้าตีดูหน้าตีโอ้โหกินขนมไปด้วยกินทรายไปด้วยนะคะ
bye bye ก่อน bye bye ทะเลก่อน bye bye
โอ้ อาจารย์จะจะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแบบ
ตอนนี้กำลังจะไปที่ไหนคะ
ทำไม
เขาอู้เขา
ไม่ใช่ภูเขาเราไม่ไปแล้ว
วัด
เราจะไปอ่างศิลา
วัด อาเซียคืออะไรล่ะ
ไปซื้อปลาเค็ม <laughs> เอาไอ้ตุนกลับบ้านกินกับน้ำปลา
เที่ยวตังค์หมดแล้วบ้าน
ตังค์หมดแล้วเราต้องไปซื้อ
กลับไปซื้อปลาเค็มกิน
แขวนไว้แล้วก็ซื้อข้าวต้ม
ด้วย
เราต้องไป
เราจะไปอ่างศิลาตลาดเก่าเขาเรียกว่าตลาดเก่าอ่างศิลา
พี่ตั้มเขาก็เสียไม่แพ้เราเราแค่อยู่ใน
พื้นที่มันใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็มาแบบมนุษย์เงินเดือน
มันแออัดมากเลยนะคะสามคนข้างหลังเนี่ย
ถีบยายทำไมอ่ะถีบยาย
มาเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์สด
ตอนนี้สลบกันหมดเลยค่ะ สลบกันหมดเลยค่ะ มีคนไหมคะ สลบแล้วค่ะจบเรียบร้อยสำหรับทริปนี้